คุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมครับ ร้านอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ อยู่ที่ไหน ก็มีคนตามไปนั่ง เหมือนกับที่ร้านนี้ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็ก บนถนนที่วุ่นวายของถนนศรีนครินทร์วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Eat Drink Love นะฮะ ไม่น่าเชื่อครับว่าอยู่ในซอยเล็กๆ แต่ว่าเป็นร้านที่สวย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือราคาสมเหตุสมผลฮะ และนี่ก็คือเมนูแนะนำของร้าน Spaghetti Lobster นั่นเอง นอกจากความนุ่มของเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะฮะเราก็ยังมีรสชาติของเนื้อ lobster แล้วก็ปูนะฮะอยู่ในจานเดียวกันถือว่า perfect ยิ่งขึ้นแต่ที่สำคัญเนี่ยยังมีรสชาติมากกว่านั้นก็คือทางร้านเนี่ยได้ใส่เป็นมะเขือเทศที่เขาปกติแช่อยู่ใน olive oil แล้วก็เอาลงมาผัดด้วย ถือว่าตรงนี้เพิ่มรสชาติที่เป็นอูมามิแล้วก็ การที่เราจะไปทานอาหารที่ไหนไม่อยู่กับขึ้นสถานที่อาหารที่อร่อยอยู่ได้ทุกที่นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่เราจะทำให้อาหารมื้อนั้นเนี่ยเติมเต็มไปด้วยความสุข เราต้องมีเครื่องปรุงรสที่อร่อย ซึ่งสามารถใช้ได้กับอาหารทุกอย่าง